ส่องพระตามสไตล์พงษ์พระแท้วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม พระสมเด็จ กรุ บางขุนพรหมนะครับ ที่เขาเรียกว่าตามประวัตินะครับ ว่าพระสองครองครับ พระสองครองก็หมายความว่าพระที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้ปลุกเสกที่ วัดระฆังนะครับแล้วมาฝากกรุต่อที่วัดบางขุนพรหมนะครับ ก็ เหมือนได้ปลุกเสกสองครั้งนะฮะสองครั้งสองคราวนะครับครับ ก็เลย ถูกเรียกว่าพระสองครองครับครับ ก็เราต้องเข้าใจนะครับ พระกรุฮะพระกรุนี่ดูไม่ยากหรอกครับ พระกรุนะฮะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจเนื้อหาขององค์พระนะครับนะ พระกรุนี่เวลาเขานำเข้ากรุ ใต้ฐานเจดีย์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมี ความร้อนนะฮะความร้อนความชื้นความชื้นสัมผัสต่างๆนะฮะในสภาวะแวดล้อมนะครับกลางวันก็จะร้อนจัดนะฮะกลางคืนอาจจะมีฝนมีน้ำมีความชื้นนะครับ นะฮะ ฉะนั้น พระที่โดน อยู่ในกรุที่มีความร้อนมากๆนะครับ ถ้าเราเข้าใจนะฮะเนื้อพระนี่ครับก็จะพุพองนะจะพุพอง อย่างเช่น เนี่ยฮะอย่างพระ ที่เคย ทำคลิปให้เพื่อนๆชมไปแล้วนะครับ กูเพดานโบสถ์วัดพระแก้วมรกตนะครับนะ เนื้อหานะฮะลองชมเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเนี่ยฮะ ครับ เห็นไหมครับ ตรงใบหน้าของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเห็นไหมฮะ เหมือนพุพองเห็นไหมครับเหมือนพุพอง ตรงแขนก็เช่นกันเห็นไหมฮะเนื้อจะปูดๆอย่างนี้ฮะพุพองครับ คือโดนความร้อนมากๆนะครับนะ ปูนเปลือกหอยนะครับก็ เนี่ยฮะก็จะปะทุอย่างนี้นะครับเนี่ยจะพุพองนะ เหมือนบวมๆนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็เช่นกันนะครับพระกรุอื่นๆก็เช่นกันนะครับเนี่ยลองดูองค์นี้เลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ อะไรอ่ะพิมพ์อกครุฑเศียรบาทฮะอกครุฑเศียรบาทนะครับ กุบางขุนพรหมนะครับพระสองคองนะครับอกครุฑเศียรบาทเนี่ยนะ เพื่อนๆสังเกตไหมฮะ ก็กันนะครับขององค์พระก็จะ เป็นยาวๆเฉียงๆนะยาวๆเฉียงๆแหลมๆขึ้นไปข้างบนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ทั้งสองข้างเลยนะครับ เพื่อนๆเคยเห็น เคยดู หนังญี่ปุ่นไหมครับ ในช่องทีวีฮะ ที่มีสัตว์ประหลาดแล้วมีตัวพระเอกก็เป็นอุลตร้าแมนนะครับเนี่ย คล้ายๆอุลตร้าแมนนะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆทันนะครับ ถ้าน้องๆรุ่นหลังก็คงไม่ได้ชมนะอุลตร้าแมนนะครับเนี่ยเหมือนล้อพิมพ์อุลตร้าแมนมาเลยครับเนี่ยใบหน้านะใบหน้ากับเนี่ยบริเวณ ใบหูก็เช่นกันนะครับหูออกเฉียงๆแหลมๆอย่างนี้นะครับนะ แต่ ในสารระบบเขาบอกว่าเป็นพิมพ์อกครุฑเศียรบาทครับอกครุฑเศียรบาทนะครับ เราลองมาชมนะครับ ครับเห็นไหมฮะ ใบหน้าก็เห็นไหมครับ ตรงหน้าอกเห็นไหมฮะหน้าอกหัวไหล่ เนื้อจะปูดๆเลยเห็นไหมฮะเนื้อปูดๆเห็นไหมครับเหมือนพุพองครับ เนี่ยพระอยู่ในกรุความร้อนจัดนะครับเห็นไหมฮะเนื้อเหมือนพุพองครับ ให้ดูเนื้อครับพระนะฮะพระสมเด็จให้ดูเนื้อครับ ตรงใกล้ๆใกล้ๆเกศนะเห็นไหมฮะมีเม็ดแดงๆฮะออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะ เศษพระกำแพงครับเศษพระกำแพง ครับ คราบกุเห็นไหมครับเห็นคราบกุไหมครับ เพื่อนสังเกตคราบกุนะฮะคราบกุพระสองคองเนี่ยนะครับ เนื่องจากน้ำท่วมด้วยฮะน้ำท่วมนะมีน้ำท่วมกรุนะฮะ ท่วมเจดีย์นะครับฉะนั้นเนื้อคราบกุนี่ก็จะออกฟูๆเห็นไหมครับออกฟูๆนะครับ ไม่แน่นนะฮะดูแล้วไม่แน่นนะครับดูแล้วไม่แน่น นะครับ แล้วก็จะอาจบางองค์อาจจะมีนะฮะอาจจะมีคราบของดินติดมาด้วยนะนี่เหมือนดินนะฮะเนี่ยตรงนี้ฮะเป็นดินนะครับ ไม่ใช่คราบกุอย่างเดียวนะครับ คราบกุขี้กุฮะดินก็คือขี้กุนะครับคราบกุจะออกแข็งๆเหมือนฟองเต้าหู้เห็นไหมฮะ เหมือนฟองเต้าหู้ฮะ คราบกุจะเหมือนฟองเต้าหู้เนื้อองค์พระเห็นไหมฮะตรงหน้าแข้งก็ออกปูดๆเห็นไหมฮะ ตรงฐานฮะ ฐานหมอนก็เนื้อออกปูดๆเห็นไหมฮะเนื้อที่เขาไม่ได้มีคราบ กุมาบดบังเห็นไหมฮะ ฐานสิง ฐานเขียงเห็นไหมเม็ดเขียวมีเม็ดเขียวด้วยฮะเม็ดเขียวเนี่ยฮะเนี่ย อันนี้เม็ดน้ำตาลนะเนี่ยเศษพระกำแพง ครับ เม็ดมวลสารชัดนะฮะองค์นี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ มีรอยปะทุฮะเหมือนปะทุออกมาเห็นไหมฮะ เนื้อปะทุ เห็นไหมครับ เป็นหลุมเลยฮะนี่ก็คือโดนความร้อนจัดๆเห็นไหมฮะความร้อนจัดๆเนื้ออัดระเบิดฮะพูดง่ายเหมือนเนื้อระเบิดเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะส่องให้เห็นนะด้วยกล้องกำลังขยายสูงส่องเนื้อระเบิดนี้ด้วยนะครับนะ นี่ฮะดูไม่ยากครับพระกุนะครับ ดูเนื้อฮะดูเนื้อเก่าไม่เก่านะเนื้อเขาจะออกปูดๆนะฮะเหมือนกุเพดานโบสถ์วัดพระแก้วฮะ เหมือนกันเลยเนื้อนะครับไม่แตกต่าง ครับ ขอบข้างครับขอบข้าง นี่ฮะมีเม็ดน้ำตาลเห็นไหมฮะ เม็ดน้ำตาล เม็ดน้ำตาลเม็ดเขียวเห็นไหมครับ นี่เม็ดขาวอ่ะเนี่ยขาวขุ่นนะฮะเนี่ยขาวขุ่น มวลสารเป็นองค์ประกอบนะครับดูเนื้อครับนะพระเก่าไม่เก่าดูเนื้อนะครับเนื้อถึงไม่ถึงนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีเห็นไหมครับมีคราบปูนด้วยขาวๆ พระสองคลองครับนะพระสองคลอง ปลุกเสกสองครั้งนะฮะ ประวัติว่าอย่างนั้นนะครับ ก็น่ามีไว้บูชาครับนะครับ กรุบางขุนพรหมครับ นะฮะ มีรูพุนด้วยเห็นไหมครับเห็นรูพุนไหมฮะรูพุนไปเข็มครับ ตรงนี้ก็ คราบกุขี้กุไม่ค่อย ติดมาเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยติดมาเท่าไหร่ติดด้านหน้าเยอะครับ ติดด้านหน้าเยอะเห็นไหมครับ ด้านหน้านี้ติดเยอะครับ นะครับ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อที่เป็นเนื้อเปิดนะที่ไม่มีคราบกุมาบดบังหรือขี้กุมาบดบังนะครับเนี่ย เราก็จะคัดพระได้นะครับคัดพระได้ นี่พิมพ์อกครุฑเศียรบาทครับ หรือพิมพ์อุลตร้าแมน <laughs> ผมเรียกพิมพ์อุลตร้าแมนครับเส้นซุ้มก็จะเล็กนะครับเห็นไหมฮะเส้นซุ้มเล็กนะ เป็นรูปกุระฆังคว่ำเห็นไหมเส้นคุ้ม เส้นซุ้มเล็กนะเล็กเล็กพอๆกับพิมพ์เส้นด้ายเลยเห็นไหมฮะ นี่พิมพ์เส้นด้ายฮะองค์นี้พิมพ์เส้นด้ายเห็นไหม เส้นซุ้มเนี่ยนะฮะ เส้นกรอบกระจกใช่ไหมนะเส้นซุ้ม ครับเห็นไหมฮะ ครับเรามาดูพิมพ์เส้นด้ายครับ พิมพ์เส้นด้าย สองคลองเหมือนกันนะครับสองคลองเหมือนกัน เห็นไหมฮะเนื้อฟูฟูเห็นไหมฮะ คาบปูดออกฟูฟูแล้วเนื้อเห็นไหมฮะเนื้อตรงวงแขนเห็นไหมเนื้อปูดปูดเห็นไหม สันแข้งก็เช่นกันเห็นไหมเนื้อปูดปูดเห็นไหมครับ ฐานหมอนก็เช่นกันเห็นไหมเห็นไหม นี่ฮะ ดูเนื้อครับดูเนื้อครับดูหน้าองค์พระฮะใบหน้าเห็นไหมฮะ ใบหน้าก็ปูดๆเห็นไหมครับ วาวๆด้วยเห็นไหมฮะฉ่ำๆนะครับ ฉ่ำๆนะครับ ตรง เส้นซุ้มเห็นไหมมีเม็ดแดงเม็ดน้ำตาลนะครับเศษพระกำแพงครับ ดูไม่ยากครับดูไม่ยากนะครับ ก็ คาบกุก็เห็นไหมฮะคาบกุก็ เหมือนฟองเต้าหู้เหมือนกันนะฮะเห็นไหมฟูๆนะครับ เพราะพระ น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมนะครับเลย คาบจะออกมาอย่างนี้ออกฟูๆครับ ตรงนี้เม็ดน้ำตาลเนี่ยนะครับเม็ดน้ำตาล ครับ นี่ก็เม็ดน้ำตาลนะ นี่น้ำตาลครับ น้ำตาล เศษพระกำแพงเห็นชัดเลยครับ นี่ข้างหลังนี่เหมือน มีร่องรอยของการขีดนะฮะเห็นไหมฮะเวลา เนี่ยฮะพระถูกวางขายก็จะมีคนแอบขูดเห็นไหมครับเป็นเส้นๆนะครับ ขูดดูเนื้อพระนะครับ นั่นแสดงว่า คนที่ไปซื้อพระอย่างนี้นะฮะดูเนื้อไม่เป็นเนี่ยดูเนื้อไม่เป็นนะต้องมา ทำร้ายท่านนะฮะขูดเป็นเส้นๆเลยครับ ดูเนื้อไม่เป็น โอ้อันนี้ ใสๆเลยครับเนี่ยเม็ดเขียวอันนี้ครับ น่าจะเป็นหยกนะครับเนี่ยน่าหยกฮะหยกฮะนะฮะ ใสๆเลยมั้งครับนะฮะ ไม่ใช่ตะไคร่ใบเสมานะครับนะฮะอย่างนี้หยกนะครับ หยก นะครับอันนี้ พิมพ์เส้นด้ายครับ ดูเนื้อนะเพื่อนนะ แนะนำให้เพื่อนๆดูเนื้อนะครับดูเนื้ออย่างเดียว ครับ องค์ประกอบอื่นๆก็บางเซียนเขาบอกว่าให้ พระ บางขุนพรหมนะครับกุบางขุนพรหมนะครับ ต้องมีคราบดิน <laughs> ต้องมีคราบดินต้องมีคราบ กรุ ไม่จำเป็นนะครับคราบกุก็ต้องมีครับคราบกุมีแน่แต่คราบดินไม่จำเป็นนะครับนะคราบดินไม่จำเป็นบางทีพระอยู่กลางๆใช่ไหม พระ ทับถมกันพระเอาไปใส่หลายๆองค์เป็นร้อยเป็นพันองค์นะครับอยู่ตรงกลางบางทีดินก็ไม่ถึงนะครับไม่ได้สัมผัสกับดินก็มี นะครับ นะ บางทีคราบดินก็ไม่มีนะบางองค์นะครับมีแต่คราบกุครับ เหมือนฟองเต้าหู้ไหมฮะเหมือนเนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนชมนะครับ สององค์นะครับเพื่อประหยัดเวลานะครับนะ ดูผลึกดูผลึกนะ พระเก่าต้องมีผลึกนะผลึกแคนไซต์นะครับนะดูองค์นี้ก่อนนะครับ อกคุดเศียรบาทก่อนนะครับแล้วดูเส้นด้ายนะครับ มี ชมทีละสององค์สององค์ครับคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับเพื่อนๆจะได้ชมหลายๆคลิปหลายๆองค์นะครับ นะครับองค์นี้ก่อนนะครับ ครับ โอ้ครับเห็นไหมครับ ผลึกแคนไซต์ระยิบระยับเลยฮะเนี่ยฮะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆเห็นไหมครับ เม็ดเล็กๆนะครับฉ่ำเลยครับเนี่ยฮะ คราบกูก็เป็นแคนไซต์หมดแล้วนะครับเป็นผลึกหมดแล้วนะ เก่าฮะเก่า เห็นไหมครับ นะครับชมไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเกล็ดเล็กๆระยิบระยับนะครับสะท้อนแสงนะครับ คือผลึกแคนไซต์ครับเห็นไหมฮะ รูปแบบหนึ่งนะครับ นี่เม็ดเขียวครับเนี่ยฮะเม็ดเขียว ดำๆออกน้ำเงินน้ำเงินนี่นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มลาลักนะครับเพราะมีดินนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ เห็นไหมครับเห็นผลึกไหม ฉ่ำเยิ้มเป็นประกายไหมครับ นี่อันนี้ เศษพระกำแพงครับเห็นไหมครับ มีผลึกแคนไซต์แล้วฮะเนี่ยมาปกคลุมเห็นไหมเนี่ยขาวๆเนี่ย ส้มๆเนี่ยฮะเนี่ยฮะผลึกแคนไซต์นะครับเนี่ย นี่ก็ใช่นะครับ นี่อีกชิ้นหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวตรงปะทุอยู่ตรงไหนเอ่ย ค้นหาเพื่อนอยู่ นี่ฮะตรงนี้เห็นไหมครับ แขนซ้ายปกคลุม ครอบคลุม เศษพระกำแพงเห็นไหมครับนี่ฮะครับ เล่นไม่ยากนะครับพระกรุครับพระกรุ ถ้าเราเข้าใจนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยผลึกทั้งนั้นเลยครับมา สวยครับเป็นเกล็ดเล็กๆๆๆๆเห็นไหมฮะ ฉ่ำเยิ้มเป็นประกายครับ นี่เศษพระกำแพงครับ เห็นไหมครับเนี่ย ผลึกทั้งนั้นนะฮะเนี่ยฉ่ำ ครับ กำลังหา ตรงที่ปะทุอยู่ฮะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงเนื้อปะทุเอาครับ สวยนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับเป็นเกล็ดๆนะครับเล็กๆครับฉ่ำเยิ้มเป็นประกายครับ ครับสักครู่นะครับ ให้โฟกัสหน่อย จะได้เจอ นี่เศษพระกำแพงครับเห็นไหมฮะ เม็ดเขียวฮะนี่เม็ดเขียวครับ นี่เกล็ดระยิบระยับเลยฮะเนี่ยฮะเห็นไหมครับ นี้ก็ฮะ ยิบระยับเลยครับ เป็นผลึกครับผลึกแขนซ้ายครับรูปแบบต่างๆของผลึกแขนซ้ายนะครับเห็นไหมครับ โอ้อยู่ตรงไหนอะ พอไล่กล้องพอเร่งหาไม่เจอแล้ว ตรงกระทู้ครับ ตรงนี้ฉ่ำเลยฮะเนี่ยตรงนี้ฉ่ำเลย ครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจอเองครับเนี่ยนี่ตรงนี้ก็ฉ่ำเลยครับ ฉ่ำเยิ้มเป็นประกายครับผลึกแขนซ้ายครับ นี่ตรงนี้ครับโอ้โหตรงนี้เป็นเกล็ดๆเลยฮะเนี่ยฮะ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นเกล็ดๆเลยฮะเป็นก้อนๆเนี่ยฮะเล็กๆเนี่ยฮะเนี่ยฮะฉ่ำเลยไหมฮะ เนี่ยฮะผลึกแขนซ้ายครับนี่ครับ ชัดเจนครับเนี่ยฮะ พระเก่าแน่ครับอย่างนี้นะครับ ส่องพระสมเด็จต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วเราจะเห็นอะไรเยอะแยะเลยนะฮะในองค์พระครับ ถ้ารีบๆมันก็จะเจอแล้วครับ โอ้โหตรงนี้ก็สวยครับเห็นไหมฮะ เป็นก้อนๆฉ่ำเลยฮะนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นเกล็ดเลยฮะ นี่ก็สวยครับ โพรงตรงนี้ครับเนี่ย นะครับสวยครับ ตรงนี้ก็สวยฮะ สวยครับ นี่ดูตรงไหนนะ นี่เป็นเกล็ดเล็กๆๆๆเห็นไหมครับฉ่ำเลยฮะ พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับแท้ที่องค์พระนะครับ พิสูจน์ได้ครับเนี่ยฮะ ความฉ่ำเนี่ย พระเก่ายังยุคครับ ครับลองดูด้านหลังบ้างครับด้านหลังนะครับ โอ้ด้านหลังก็ระยิบระยับเลยฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นลาลักษณ์ไหมครับนะฮะลาลักษณ์ ปนกับน้ำว่านน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับที่ออกมาจากองค์พระเห็นไหมครับ สวยครับ ครับ มาดูองค์นี้บ้างครับ พิมพ์เส้นด้ายครับ พิมพ์เส้นด้ายเป็นอย่างไร โอ้ไม่แตกต่างครับไม่แตกต่างครับเห็นไหมฮะ ความฉ่ำครับ พระกรุยังฉ่ำเลยครับเห็นไหมฮะ นี่พิมพ์เส้นด้ายครับ พระสองครองครับเห็นไหมฮะเป็นเกล็ดเล็กๆๆๆเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้มีทั้งผลึกแขนซ้ายแล้วก็ ลาลักษณ์ครับเห็นไหมฮะ ครับ เนื้อต้องได้นะครับเนื้อต้องได้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับระยิบระยับเลยครับเป็นเกล็ดเล็กๆๆๆเห็นไหมครับ พิมพ์เส้นด้ายสองคลองครับกรุบางขุนพรหมครับเนี่ย ครับ เก่านะครับเห็นไหมครับ ดูด้านหลังครับ โอ้ด้านหลังก็สวยครับ เห็นไหมครับ เป็นผลึกหมดแล้วครับ หาไม่ได้แล้วครับเดินตลาดสนามพระไม่เจอแล้ว ครับเห็นไหมครับ เป็นผลึกหมดแล้วฮะครับผลึกแขนซ้ายนะครับ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องพงษ์พระแท้นะครับ กดติดตามช่องพงพระแท้ครับทริปต่อไปอาจจะคัดนะคัดพระสมเด็จนะฮะมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ผมมีสะสมไว้หลายองค์อยู่นะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องพงพระแท้ครับ จะมีพระสวยๆมาให้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ